ขอบสนามหามมาเล่า อัปเดตวงการฟุตบอลที่มาทุกวันโดยท่านไม่ต้องอ่าน ผมมึงนั่นแหละอันเช่ แพทย์โครแอตจวกอันเช่ต้นเหตุทำโมดริชเดี้ยง บอริชเนเมสแพทย์ประจำทีมชาติโครเอเชียออกมากล่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าเขาคิดว่าคาร์โล อันเชลอตติเทรนเนอร์ราชาชุดขาวของเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิก้าสเปนครับสมควรถูกด่าที่สุดเลยเพราะว่าการบาดเจ็บของลูก้าโมดริชเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของทีมเนี่ยหมดโอกาสลงเล่นไปเลย 6 สัปดาห์โดยดาวเตะจอมเทคนิคมีอาการบาดเจ็บหัวเข่าที่ไม่ได้โดนธนูปักนะฮะในเกมลาลิก้าที่เรอัลมาดริดชนะมาลาก้าไป 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับและจะต้องพลาดลงสนามไปจนกระทั่งจบฤดูกาลแน่ๆแล้วโดยนี่ครับนับเป็นครั้งที่ 2 แล้วที่สตาร์ทีมชาติโครเอเชียต้องเจ็บหนักในซีซั่นนี้หลังจากที่เคยต้องพักยาวมา 4 เดือนจากอาการบาดเจ็บเข่าล่าสุดครับเนเมสก็ออกมาตำหนิการดูแลนักเตะของอันเชลอตติแล้วครับ โอ้กูละโคตรโมโห อันเชลอตติแม่งไม่ได้ระมัดระวังกับลูก้าเลยหลังจากที่เขากลับมาจากการบาดเจ็บที่ยาวนานเล่นไปได้ 90 นาทีแม่งทุกแมตช์ส่งมาได้ยังไงแทนที่จะค่อยๆส่งกดดันโมดริชมากเกินไปแทนที่จะค่อยๆให้เวลาโมดริชไม่ได้บาดเจ็บเพราะถูกปะทะนะโว้ยเขาเนี่ยถูกทำร้ายที่หัวเข่าแต่เพราะเขายังไม่พร้อม 100% ถ้าเขาไม่ทำงานหนักเกินไปค่ะท่อนล่างของเขาก็คงจะไม่เป๋ในการปะทะนั้นและบาดเจ็บแน่ๆอย่างไรก็ตามครับการบาดเจ็บของโมดริชเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เรอัลมาดริดรั้งอันดับ 2 ในลาลิก้าตามหลังบาร์เซโลนา 2 คะแนนและยังมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 กับแอตเลติโกมาดริดรออยู่ในพุธนี้ก็ต้องดูแลครับว่าราชาชุดขาวจะแก้ไขสถานการณ์นี้อย่างไรครับ ขอบสนามเพจฟุตบอลวาไรตี้สร้างสรรค์ข้อมูลมันๆแนวใหม่ให้ท่านฟังโดยไม่ต้องเหนื่อยอ่านแม้แต่นิดเดียวสามารถให้กำลังใจแอดมินง่ายๆด้วยการกดไลค์คลิปนี้และแฟนเพจขอบสนามหรือกดแชร์ถ้าท่านถูกใจเอามากๆขอบคุณมากครับ